ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มพี่น้องพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สองตุลาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออกห้าเก้าศูนย์สี่แปดเก้า ครับเลขล่างก็ออกศูนย์สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามก็ได้เฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ้อมื้อนี้บรรยากาศก็ดีแท้พี่น้องลม นี่ครับวันพุธที่สองตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับกับมาแปดนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเจ็ดแปดเก้าพี่น้องมาน้ำกันพี่น้องแปดกับเก้า นะครับ จับคู่ก็เลยหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ปีกมันเป็นแบบเนี้ย
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อย่าไปไกลๆกันพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่าง ครับแปดกับเก้านะพี่น้อง ครับ สองสามสี่เจ็ดแปดเก้านะพี่น้อง ครับชุดวินพี่น้อง ครับจับคู่พี่น้อง สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้านะครับ ครับเน้นนะพี่น้อง สองเก้า สามเก้า นะครับ ครับบานี้ส่วน ก็มีตกกันน้ำพี่น้อง ตัวกันได้พี่น้องเด้อ ครับ กัน สองเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ดนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำ พี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันศุกร์ที่สี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ครับชุดเต็มเพิ่นกับสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่สอง แปด สอง เก้า สาม แปด สาม เก้า สี่ แปด สี่ เก้า กันสอง เจ็ด สาม เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเน้นสอง เก้า สาม เก้านะครับ เอาฉะนั้นแล้วตัวที่โมเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม นะครับกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับงวดนี้ขอแต้มข้อไว้พรคอยเขาคอยแตกปังๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับเอาพ่อแต้มก็ ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญในพี่น้องเด้อความเจ็บใจได้ความไข้ใหญ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม